วันนี้ก็ง่ายๆนะคะทุกคน เออ ว่าจะ จะต้องวิ่งไป ขอไฟฟ้า ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เกือบจะไปออกไปอีกอำเภอหนึ่งเลยที่ทำการไฟฟ้า ก็ ไม่มีเวลาทำกับข้าวเนาะ เมื่อวานเย็นก็ไม่ได้กินข้าว วันนี้ก็เลย ต้มมาม่าแล้วกัน กินอาหารญี่ปุ่นค่ะทุกคน วันนี้ อาจจะไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆอีกแล้ว ก็ขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่า มัน มีเหตุจำเป็นเนาะ ช่วงเช้านี้เปิดใครได้ก็เปิดเปิดทิ้งไว้ให้ กลับมาหมดแม็กก็ ต่อคนอื่นต่อไป อันที่จริงจะไม่ทำคลิปนะทุกคน แต่เดี๋ยวทุกคนจะว่าเอ๊ะทำไม ย่าไม่เข้าไปหาเลย หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่า จะต้องไป ไปขอไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะ รีบไป ก็คงใช้เวลากรอกเอกสารนานอยู่เหมือนกัน เพราะเห็น เอกสารหลายตัวจัง ที่ที่ต้องให้เราเตรียมไป ที่สำคัญคือย่าเก่งด้วยหนังสือ <laughs> จ้องอยู่นานกว่าจะได้เอ่อ เขียนอะไรตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย โอเค เอาละใช้ได้ ปิดแก๊สก่อน เมื่อวานเก็บถั่วไว้ได้หลายฝักอยู่ หมวยนั่งกินเล่นหมดเลย หมวยบอกมันหวานมาก แต่หวานจริงๆนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีมียาฆ่าหญ้า เอ้ยไม่มียาอะไรเนาะ มันก็เลยหวาน อย่าว่าอย่างนั้นเนาะ ว้ายตกน้ำตกน้ำตอมแต้มตอมแต้ม ใช้ได้ แค่นี้ไม่ต้องเรื่องเยอะ โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย อ้าว โอ้ย หม้อมัน หม้อมันเล็กกว่าเตา เฮ้ย ขอน้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง โอเค ใช้ได้ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ <coughs> สั้นๆง่ายๆ อุ้ย แม่กูตกน้ำ เดี๋ยวจะไม่ได้กินซะ เจ้าพระคุณ เอาเอาเอา อย่าเด้อ อย่าเด้อ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาแค่แจ้งเหตุเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ